ว่ะ
ทำไมอ่ะ
Pyromancer.
ดูตัวก็ดูไปแล้ว
เอาเดโวมา
ไอเอิร์ธเล่น
เฮ้ยเดโวมา <laughs> มันต้องซื้อโทเค็นนะว่ะ
ไอ้เหี้ยกูแหลกว่ะยัง
โถ่เอ้ย เดโว ก็ใช่ไง
ไอ้ก็ ตัวหลอดมาเป็นไรป่ะ
แล้วแต่เล่นได้ก็โหดเพราะเอาตัวถึกมาเฮ้ยงั้นเอามาดอนก็ได้
หลอด ป่ะ
เอามาดอนเลือกได้
Armagon.
โอ้ยโหดจัง
Pebbles.
อ้าวไม่เอามาลาด้วย
เยส
มันโหลดกันยังวะ โอ้91มึงเสร็จให้กูเถอะ
โอ้ยกูจะเลือก
เดี๋ยวรอกูหายแหลกก่อนนะ เดี๋ยวกูได้รองกูได้แหวนลีกับรองเท้าแล้วก็บิงเมื่อไหร่นะไอ้เจอกู
Hammerstorm.
โอ้โหแต่ละตัวที่แม่งเลือก
แพ้ เชื่อกูยัง
Let's get it on.
เขาเรียกมาดอน
ไม่ได้ตอนแรกมันเลือกอมาลาต่อไปมันเลือกแฮมเมอร์
เยอะ
โอ้ยเวน
พ่อตายสัตว์พ่อตาย
แต่ตังค์แม่งเยอะป่ะ ตังค์เยอะกว่า600ชัวร์1,000 1,000
All pick.
ออกพริก
ไหวปะวะ เดี๋ยวบอก เดี๋ยวบอกไอ้นี่แล้วกันนะ
ไม่เอาดิ เจอกู
ออกที่มันวิ่งวิ่งไวอ่ะกดแล้ววิ่งไวเวลาจะได้วิ่งหนีได้
เอ็ก
เออเฮกเฮกอ่ะ หายยัง
เนี่ยหายมึงอ่ะหนักกว่าเดิมอีก
ของกู
แล้วเสร็จแล้วเหรอ
มึงดูของกูดิ เนี่ยมึงดูของกูเนี่ยอยู่หน้าออฟฟิศอยู่เลย
นี่ค้างเลย ทำไมกูไม่เห็นเป็นไรเลยวะ
อ้าวมึงพิมพ์ทำไมอ่ะ มันก็รู้สิมึงดู
ได้แล้ว
94แล้ว
เยสถ้าเสร็จแล้วก็หายกระตุกหรอก
เฮ้ยแต่กูว่านักว่ะ
ไม่รู้อ่ะมันเป็นแบบ อะไรวะ
ไม่รู้นะ
พูดไม่ถูกอ่ะ
กูตั้งให้มันดีที่สุดแล้วอ่ะ เอาละ
น้องเลือกอวตารไม่ได้เมื่อกี้กูเล่นฟินอย่างอวตารเลยไม่เห็นเนี่ย
เออ
ไม่ใช่เว้ยมาถึงมันจะเล่นเดโวใช่ป่ะแต่มันเลือกไม่ได้
ไอ้เหี้ยมันก็มันเลือกอวตารไม่ได้เมื่อกี้ อวตารมันมีอวตารอยู่เออ
อ่า ยินดีต้อนรับสู่ G-OHMz นะ
จริงเหรอ
เฮ้ยอย่าไปยีคีบกล้องปล่อยมัน
ครับ G-OHMz Tournament นะครับ
ยีคีบเฉพาะตอนที่ต้องการ
ตอนนี้เรามาทำสาม Midwar เลยครับเมื่อกี้ไป55 สามทางแล้วมัน รู้สึกว่า อะไรอ่ะผมตั้งผิดแม่งตั้งเลือกฮีโร่ซ้ำได้
มึงบอกมันได้กูแหละ
และไอ้ข้างรถแม่งก็ไม่ยอมรีซะด้วย เอาครับเราไม่ต้องสนใจทางด้านฝั่งรีเจนนะรีเจนวินไอ้รีเจนวินรีเจน อ่า รีเจียนนะครับทางด้านฝั่งรีเจียน
บอก ให้บอกเลย
เออแหลกนะเว้ยไอ้อ่ะ
ทางด้านฝั่งรีเจียนนะครับ จะมีวาเดน แล้วก็เฮเบิลแล้วก็
ก็พูดเนี่ยพูดได้
อาร์มาดอน แต่ฝั่งเฮลบอลนะครับ จะมีแฮมเมอร์สตอมแล้วก็ฟิมวิสวูด
บอกมารอแป๊บนึง
เหรอ
ไพโรแมนเซอร์นะครับ คือ ง่ายๆครับว่า clan ผมเจอกับ
จริงเหรอ
clan เจอกับ clan ไหนไม่รู้เนี่ยไม่มี clan เจอกับพวกอื่นครับ ทางด้านดูทางด้าน gold per minute ตอนนี้ฟินวิสวูดกำลังนำไปรองมาก็จะเป็น อาร์มาดอนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นไพโลแมนเซอร์ อัมโมวาเดนตอนนี้เปลี่ยนแล้วเป็นอัมโมวาเดนมาอยู่ที่2นะครับคู่กับอาร์มาดอนครับ
มา 100 เปอร์ฟินเล่นไปเป็น มา แฮมเมอร์ก็โออยู่
ทางด้าน XP per minute ตอนนี้ก็ ทางหน้าฝั่งเฮลบอลนี่ก็จะนำอยู่น้อยครับนำอยู่นิดหน่อยครับ
นี่ก็กดอย่างเดียวเลย
แต่ดูรวมๆแล้วตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรตอนนี้
เย้
ฮัมเมอร์โต
อ้าวยี่ห้า
ได้ใส่ skill
ไม่ ได้เคืองแล้วเว้ย
Hammer Throw ไปแล้วเก็บโฟสเคสเอ้ยเก็บ
กูอุตส่าห์ตัวล่อให้แล้ว
ฮัมเมอร์วาเดนไปแล้วหนึ่งตัวแล้วทางนี้ทางด้านอาร์มาดอนก็ได้ kill ไพโรแมนเซอร์ไปเหมือนกันทางด้านฟินเบสวูดก็ตามไปเอาคืนทำไงฟินเบสวูด kill ได้ไหม kill อาร์มาดอนไปแล้วนะครับ
ก็รู้ว่าเลือดไม่ออกก็อย่างแหลกไอ้
ทางด้าน
<laughs>
ตอนนี้ก็
อย่าแพ้นะเว้ย
2-1 ก็ยังดูอะไรไม่ได้มากแต่ถ้าพูดถึงว่าฮีโร่ late game ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ
เอ๊ะเอาละไอ้สัตว์ตายอย่างเงี้ย
ทาง
มึง
เฮลบอลนี่ก็มี
หายยัง
เจอกู
หายแล้วไง
แหลกแล้วหายแหลกแล้ว
ฮีโร่ stun ถึง2ตัวเลยนะครับ
ดีแล้วเมื่อกี้เจอกู
และส่วนทาง ลีเจียนนี่ก็จะมีฮีโร่ stun แค่ตัว1ตัวนะครับแล้วก็มีเยมโมวาเดนที่สามารถใช้ skill
ฟินก่อนนะเว้ยเอาฟินก่อน
หวานนะครับหยุดคู่ต่อสู้ได้แค่แป๊บหนึ่ง ทางด้านมานอนก็ได้เนิร์ด ทางแฮมเมอร์ skill Hammer Throw ไปแล้วแล้วก็ ผมว่าเฮเบิลคงไม่รอดทางไพโรแมนเซอร์ก็ใช้ Phoenix Wave แล้วก็ ฟินเบสบูดก็ใช้ skill Explosive Flare ไปนั่น double tap ไปแล้ว
แรก
ทางด้านฟินเบสบูดถ้ากลับหันกลับมายิงก็คง ตายโอ้โหอะไรวะ
โอ้หายแหลกแล้ว
กูแหลกแทนเลย
บอกแล้วไปที่ตัวแตกไฟล์แหละ
กูแหลกแทนเลยดู
อันนี้กูไม่รู้นะ
แหลกทำไมแหลกทำไมหายละ ทาง ตอนนี้ ลีเจียนก็นำอยู่ไม่มากนะครับประมาณ
โอ้เดีย
ดูจากช่อง โกรวมแล้วก็ XP รวมนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นสุกศึกรูนก็รูนก็โดนเก็บไปแล้วโดยใครไม่รู้
ดูแล้ววะ
น่าจะเป็นทางแอมโมวาเดนเก็บรูนแยกล่างไปนะ
รูนแยกล่าง
ตอนนี้ถ้าดู
เกตมันเห็นไม่ใช่หรอ
เห็นแหละ
โดยรวมตอนนี้ก็ลีเจียนยังคงนำอยู่นะครับ ทางโกเปอร์มินิกก็เป็นทางฟินวิฟูที่นำแต่ว่าต้องดูที่อามาดอนและ โมวาเดนนะว่า
นะกูได้บิงเมื่อไหร่
โกเปอร์มินิกน่ะขึ้นมา2คนเลยแต่ว่าทางนี้ก็แค่มีฟินเวสวูดคนเดียวทำไมเลเวนเซอร์กับแฮมเมอร์สตอมนี่ก็ เก็บไม่ได้เลยนะ เมื่อกี้เหมือนจะโดนแฮมเมอร์โชว์ไปแล้วก็
ตาตันกูติด
โอ้ย skill combo ไปแล้ว ทางด้านเทเบิลก็เตะ ฟินบิสบูด
เฮ้ยกูขอกล้อง
ไม่ทันแล้ว
เออเอาเลย
ด้านไพโลจะรอดหรือเปล่าไพโลจะรอดเปล่า ไม่รอดครับ
ทำไมเขาโหด
ไพโลแมสเซอร์ใส่ลักกอนไฟมาเลยครับ
อย่าบนล่างอะไรวะ
ทางด้านฟินวิสวูดก็ได้ ulti แล้วมังกี้ช็อตทางด้าน เพเปิลตอนนี้ทุกคนได้การหมดแล้วยกเว้นไพโลแมสเซอร์กับแฮมเมอร์สตอมนะครับที่ยังไม่ได้ ulti เลย
เขาสั่งอะไร
บิสวูดซูมมังกี้ช็อตใส่เปเปิลไปครับแต่ก็ไม่เข้าครับ
สั่งอะไรกูไง
ทางด้าน ฟินบิสวูดก็ ยังห้าวอ้าวแฮมเมอร์สตอม ปาแฮมเมอร์โทรไปแล้วยังไงต่อเปเปิลเตะไปแล้ว
แล้ว
เฮ้ยเอาดิกูสาทำตั้งแต่บ่าย
ตายหมดไหม
โอ้โหว่า
โหดมากครับแคนใครวะเนี่ย โอ้โห
โหดไม่รัดกล่องมึงต้องบอก
นั่น แอมโมวาเดนนี่ วางหวานไว้วางแท็บไว้ ทางด้าน
เอาเปล่าลูเกสเอาไม่ทันแล้วกลับบ้านไป
ทางด้าน ก็ได้เอาหวานมาแก้ทางนะ
กล้องมันหวานฟ้าน่ะ
แม่
ทาง แอมโมวาเดนก็ใส่ฮันเตอร์คอมมานด์ไป โอเวอร์โกฟนี่ถูกทำลายไปโดย หวานฟ้าของทีมเฮลบอลนะครับ
เว้ยคิวได้ไม่หวานเว้ย
มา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 
ไม่สั่งก็ไม่เอา
นี้ทางด้าน อามาดอนมาดูของกันดีกว่านะครับอามาดอนนี่
ต้องอย่าบอกว่าจะออก
ได้
ออกไปแล้วล่ะ
Hell of Black Legion ไปแล้ว Legion ไปแล้วครับ
โดนสตันทีก็จบแล้ว
ก็ได้บัตรออฟชาไลท์ ไปแล้ว ได้แลกเลือดนั่นเองส่วนเทมเบิลก็จะได้แหวนรีมานา Ring of Scaly ครับ
ไม่กลัวแล้วอะ
ส่วน แอมโมวาเดนก็ได้ อะไรเวสเซตออฟ ส่วนทางแฮมเมอร์สตอมอ้าวเริ่มมีประเด็นกันไปแล้วครับเอาไงเดเบิลตายครับ วาเดนทำอะไรได้ไหมวาเดนคิวได้แต่ ผมไม่รอดหรอกครับนาน ทางด้านยังไงอามาดอนทำไงอามาดอนคิวได้ไหม ได้โดน Hammer Throw ไปแล้วนั่นไงโดน ulti Pyromancer ด้วยนั่นคือบาซิสไตครับ แต่ทาง เปเปิลนะครับ
เอาให้ได้เอาให้ได้ไว้เพื่อน
ได้เข้ามาใส่ skill ชักกับ
อ้าว
skill สเท เล็กไมอะไรก็ไม่รู้เราเรียกง่ายๆว่า skill stun ไปแล้วนะครับ skill แรกดีกว่า ทาง อามาดอนก็รอดไปอย่างกุดบิดตอนนี้ทางเอมโมวาเดนนี่ก็ damage ก็มีพอสมควรแล้วนะครับแล้วยังมี ว่าตอนนี้ก็สกอร์น่าจะ
เอาไปก่อน
ก็เอาสิครับ
รู้แล้วว่าใครน่าจะชนะ
ตัวเองเฉยไหนเนี่ยมีคนไม่ขอ
แฮมเมอร์ว่ะ
อันนี้ไพโรแมนเซอร์ไม่รู้จะออกมาทำไม
ได้ปะ
ตอนนี้เปเบิลชักใส่ตัวเองแล้วก็โดน Hammer Throw ไปหนึ่งทีตายไปแล้วเข้าพี่เหรอไอ้น้อง ยังไงฟินวิฟูดก็ตายไปแล้ว วันนี้ เหมือนว่า ไพโรแมนเซอร์ เกือบตาย
เอาไอ้ห่ามาดอนอยู่ไหนเนี่ย
อามาดอนทำไหลนะอามาดอนดอลาร์
ติด dark เหรอติด dark เหรอหรือไง
อามาดอน ทางฟินวิสวูดนี่สงสัยตานี้จะไม่รอดแล้วนะครับ ดูจาก สกอร์ตอนนี้นะครับ ทางด้านลีเจียนนี่นำไปมากกว่าครึ่งแล้ว ใกล้จะสุดหลอดแล้วเหมือนกันนะครับ skill อ๋อโดน skill ชักบิงเข้ามาชักเลยนะครับ โอ้ย Hammer เปิด ulti ครับ เปิด ulti แล้วสับ โฟไอ แอมโมวาเดนก็ยิงฟรีอยู่คนเดียว ฟินวิฟูตอนนี้ก็กลายเป็นไก่ไปแล้วครับ อ๋อทางไพโรแมนเซอร์ก็ทำอะไรไม่ได้มากครับเหมือนกัน โอ้ย แฮมเมอร์ไม่ตามนะครับ ทางด้านเทเบิลได้ rune
เอาดิ
rune
เอาป้อมปืนครับ
double damage เตะชักไพโลไป หนึ่งที
เฮ้ยทำไมแหลกอ่ะ
skill stun แล้วก็
เจอดีเลยเฉยเลยเมื่อกี้กูวิ่งมาตั้งนานแล้วไม่เป็นไรเนี่ย
แรกเหรอ
เจอกู อ้าว
ตอนนี้ก็ผ่านมา10 นาทีดูสกอร์แล้วก็น่าจะพอรู้แล้ว เกือบตายแล้วก็ตาย ชักเข้ามา skill combo ได้ดีมากครับ
ตันกูทำไมเนี่ย
ส่วนแฮมเมอร์ไม่ได้อะไรมากเลยนะครับตอนนี้ฟินวิสวูดได้ออก
เดี๋ยวมาดูนะ
Thunder Grove
ดูไฮ โลนะ
Thunder Call มาแล้ว ส่วน
โอ้ไฟโลอย่าง
โอ้ Pyromancer ก็ยังได้
ก่ออ่ะ
Spell Shard นะครับ เวล1เองทำอะไรไม่ได้มาก Hammer Storm ก็ มีแค่Helm of the Black Legion เท่านั้นเอง แล้วก็รองเท้าขาไม้นั่นเอง Steam Boot อามาดอนตอนนี้ก็เริ่ม ที่จะถึกแล้วเหมือนกันได้Shaman Headdress ไปนะครับ ส่วนเพปเบิลเมื่อกี้ก็เหมือนจะออก Codex นะครับ เพิ่มไป แฮมเมอร์วาเดนตอนนี้ก็ได้
น่าจะ
Nullstone ไปแล้วก็กำลังจะออกอะไรวะ เรียกว่าอะไรวะ เหมือนจะออก
ต้องบาแลกบาแลก
Firebrand ไปนะครับ
โอ้
แอมโมวาเดนมี Nullstone นะครับฟินบิสวูดยิงไม่เข้า
มาแหละ
ulti Monkey Shot ไม่เข้าดูเหมือนแอมโมวาเดนจะรอดหรือเปล่า รอดไหม รอดไหม รอดไหม
เป็นขวดมาแหละ
รอดไปได้นะครับเหมือนแฮมเมอร์จะรอดไหม
โอ้ โอ้บายทีแล้ว
วาเดนไม่รอดแล้วนะครับ แฮมเมอร์ เพเบิลทำไงเพเบิลโดน stun เลย skill Hammer Throw ไปแล้ว แล้วฟินบิสวูดก็เข้ามาแจมตายไปแล้วใส่ skill
ตัวกูเหรอปล่อยเข้าเลย อย่าเกิดมือดิ้นมา
Explosive Flare ไป
สองตัว
ดูเหมือนทาง ถ้า เกิดว่า ตอนนี้เรามาดู gold per minute กันเนาะตอนนี้อยู่ที่วาเดนอยู่อันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็จะลองมาก็จะเป็นอามาดอนแล้วก็ฟินบิสวูด ทางด้านXP per minute ก็จะมีวาเดนอยู่สูงอันดับหนึ่งแล้วก็
ต้องปล่อยหมาเลย
รู้สึกว่าจะเป็น
หมาคูดาว
ทาง Legion ทั้งหมดเลยนะครับที่
ไปขอ
XP per minute เยอะมาก
เอาดิ
แล้วทางด้าน damage ที่ทำกับฮีโร่ได้มากที่สุดก็จะเป็นวาเดนนะครับเป็นโมวาเดนรองมาก็จะเป็นฟินบิสวูดแล้วก็จะเป็นเพเบิลแล้วก็อามาดอนนั่นเอง
บายให้แล้วพวก
ทางด้าน
อะไรอ่ะ
ซูมไม่เข้าแล้วนะครับ ทางด้าน ฟินบิสวูดนั่นเอง ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้มากแล้วครับ คือรอคอนอย่างเดียวแต่นี่มันเพิ่ง13 นาทีเองนะ ก็สงสัยจะรอเทนไปก่อนโหโดน combo กันมานั่นเพเบิลมีการใส่ Codex นะครับ เวล1ลัดอะไรแล้ว โอ้ทางด้าน เอโมวอร์เดนก็ได้ ดาบไปแล้ว โฟสเดินไปแล้วนะครับ ก็มีการเอาวาดมาด้วย ตอนนี้อามาดอนไม่กลัวใครแล้วนะครับ ตอนนี้เขาได้ เพิ่มก็คือโซ บูสแวตบูแวตนะครับ ช่วยลดเกราะผู้ต่อสู้ได้ ก็ยังมี skill ที่เกรียนๆอยู่ นั่น ถ้า ผมว่านะ รอคอนแล้วล่ะ
กู เขาทำอะไรกูวะ
ต้องรอคอนอ้านนั่น ไม่รอด ยังไงแฮมเมอร์ก็ไม่รอดแล้ว โดนชัก ครับ เจนิไซทางด้านเอมโมวาเดนก็ได้ออก
ไม่รู้อ่ะ
ดาบสามสีหรือว่าเรียกว่าอะไรวะ ทำไมมันชื่อมันยาววะ ช่างมันนะครับ
เจ็บบอล
เรียกว่าอะไร ดอบิงเกอร์ เอาแล้วข้างบนมีประเด็นแฮมเมอร์ทุบไปนะครับ ทุบอามาดอนนายจะแข็งจริงนายจะเห้าอะไร ทางด้านวาเดนก็เห้าจะด้วยครับ ไม่ยอมหนีกลับด้วย อ๋อเขามี Heal Potion นะครับ
ไปกลับฮะกลับทำไม
ทางด้านวาเดนก็ไม่เคยกลัวอยู่บ้าน ตอนนี้บ้านเขาคือบ้านเราแล้วอะไรอย่างนี้ โอ้โห แค่ skill แรกนะครับ ไออะไรวะ Silencing
ตายดีกว่า ไปตายดีกว่า
Shot
ไม่ดีว่า
ก็ ทำ
ไปโรยากิ
บิฟินบิสวูดไปเกือบตายไปแล้วนะครับ ยังไงฟินบิสวูดลง
อ้าวไอ้ห่าแหลกเลย
มาซูม ตายไหม
เอ้ยตาย
ตายไปแล้ว
อ้าวตาย
ไพโรแมนเซอร์ทำอะไรได้ไม่ได้เลย
ทำไมมันแหลกวะ เซ็งว่ะ แหลกว่ะ
ทางด้านคิวตอนนี้ก็น่าเป็นห่วงแล้วนะครับว่า คงจะคอนในอีกไม่นานแล้ว อ้าวทำไมกูไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยวะ ทางด้านแฮมเมอร์ลงมาทำไง วิ่งหนีกันแล้ว วิ่งหนีแล้ว โอ้ยอุ้ยใส่ skill เต็มที่เบดเมล แต่เป็นตัวล่างแยกนะครับ
เนี่ย
โอ้โห fail กันไปเต็มที่
จากกันจี้
นี่ตัวจริงมาแล้ว ยังไงชักไหม ชักไป ชักไปแล้วก็โดนแฮมเมอร์โทและก็โดนโคเด็กเวล3ไป ทางโอ้ย ตอนนี้ ทางด้าน ฟินวิสวูดเนี่ยก็น่าจะสู้ได้นะ แต่ว่าคงไม่สู้แล้วล่ะ ได้หนีกันหมดแล้ว ไปละ
เจอแบบ
ขอจบ Tournament
ไฟสอง
นี้มันเจ็บจุงเบย
เพียงเท่านี้ด้วยครับ